ครั้งหนึ่ง ครั้งหนึ่งเธอจำได้ไหม สองเราเคยเที่ยวงานวัดภาคใต้ ทำบุญปิดทององค์พระมาลัย
เดินตลาด กลางคืนนะครับ
ก่อพระเจดีย์ทรายร่วมกัน
อะไรนะตลาดอะไรนะ ฮอยอัน
สา
ดาลัด <laughs> ตลาดดาลัดกลางคืนนะครับ
บาน สาบานต่อหน้าหลวงพ่อ สองคนดังถูกเทียนที่ต่อ หวังพรจากคุณหลวงพ่อ บนบานขอความรักยั่งยืน
นี่นะครับ
เพลิดเพลินไปเดินด้วยกันแท้ไหมฝันรถไต่ถัง
อันนี้อะไรนะ เต้าหวยป่ะหรือน้ำเต้าหู้
ดอกยาวชิงช้าสวรรค์ถ่ายรูปคู่กันที่ข้างทางจอดรถมีต้นไม้แอบฟังทุกวงดังดูหนังขายยา ครั้งหนึ่ง
นะครับ
ครั้งหนึ่งจำได้หรือเปล่า
ที่ถ่ายรูปสติกเกอร์นะครับ คนเยอะมาก เป็นตลาดกลางคืนนะครับ ตลาดกลางคืนดาลัด เมืองดาลัดจะอยู่บนยอดเขานะครับ ขับรถขึ้นมา สูงเท่าดอยอินทนนท์
ไหนไหนไหน สี่พันเก้าร้อยฟุต
จากน้ำทะเล
เออ
สี่พันเก้าร้อย ฟุตนะครับ จากน้ำทะเล เมืองดาลัดครับ คนเยอะมาก ดาลัดประเทศเวียดนาม อันนี้ใจกลางเลยนะครับ ใจกลางเมืองดาลัด เป็นตลาดกลางคืนครับ ของกิน เปิดดึกด้วยครับ เจอกับแก้มแล้วครับ เจอกับแก้มแล้วครับ แจ๋วเลย แจ๋วเลย
อันไหนอร่อยมาโยกินอะไรอร่อย
มันมีร้านตรงนู้นน่ะป้าคนนู้นน่ะร้านตกอะไรสิบอ่ะ
กิน จะเอาร้านเดียวอิ่มเลยกันหรือไง
อืมไม่ได้ ต้องทนก่อน
ใช่สั่งไปแล้ว
คืออะไรอ่ะ ไข่กระทะ
มันคล้ายๆอะไรสักอย่างแต่หนูไม่กินหมูไง
มึงสอทล
แปลว่า
แปลว่าแปล
เสือกทุกเรื่อง
เฮ้ย
นึกว่าอยู่
วันวันวัน
สองหมื่นครับ
แล้วร้านนั้นไม่เอาเอาร้านเนี้ย
Em ai ăn đâu?
โอ้ฝากเขาด้วย มึงฝากเขาดิ
Cho nó hộp bánh mì năm chục.
อุ๊ยตายลูกนี้ซื้อตั้งนานแล้ว
Không có ăn đâu, ông bị khùng hả?
เอกเอกเอก
เจ๊ไปไหนวะ
เฝอ
มันคือเฝอเหรอพี่
กินเก้าอี้เตี้ย
เฝอ
จะได้เป็นเวียดนาม
อันนี้มันเฝอนะ แล้วเฝอยังไงล่ะ
กินบุญนะครับบุญ พิซซ่า บุญ
น้ำเต้าหู้ น้ำเต้าหู้ค่ะ
Cơm lẩu. Where you from?
บอกเขาฉี่วะพี่โด่งที่เราซื้อ
กูไม่ปวด
แหมมันก็เลยปุ้มมาจนได้เนาะ ฮะ
อืม
เจ้าดิเจ้าดิ พยากรณ์อากาศไม่ไม่พยากรณ์อากาศ
หมอกลงแล้วนะครับ หมอกลงแล้วครับหมอกลงแล้วครับ เพราะเมืองนี้อยู่ยอดเขานะครับโอ้โหอากาศเย็นเลยหมอกลง หมอกลงแล้วครับ
Trà nóng á, đây là muốn muốn đắng là do mình đúng không?
Này có qua mét cua métอะไร
Rồi, ok ok, cảm ơn.
สามแสนสามแสนกิโล
คนละช้อนคนละช้อน น้องคนละช้อน
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ มะเขือเทศเหรอมะเขือเทศเนี่ยมันมีพริกหลายสีมากเลย
อ๋อไอ้นี่เคยซื้อกินแล้วไม่อร่อย